เรื่องหยุดฟอกมันไม่ใช่ปัญหา มันเป็นปัญหาอยู่ที่ว่าคุณจะปฏิบัติตัวอย่างไร สวัสดีครับ ผมปิยวัฒน์ หยุดฟอกไตนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ค่าไต ขยับผิดปกตินะครับผม ข้อแรกคือถั่ว อันแรกคือถั่ว ถั่วลิสงคั่ว ซื้อมาจากตลาด กินกับข้าวต้มนะครับ มีอะไรปรึกษาโทรมาหาผมได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง เก้า แปด สาม แปด สาม ครับ โทรมาปรึกษา เล่าเรื่องให้ฟัง เดี๋ยวผมจะช่วย ตอบปัญหาเบื้องต้น เล็กน้อยให้ฟังนะครับ แต่ถามลึกก็ต้องเป็น ส่วนของคุณหมอนะครับ แล้วเอาใจช่วยสู้ๆด้วยกันครับ มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้ฟัง อีกเรื่องนะครับ คือเรื่องออกกำลังกาย เรื่องอาหารการกิน มันมีหลายๆอย่างที่ต้องทำเองปฏิบัติตัวเองนะครับ ถ้าเราไม่ปลูกเองกินเอง มันก็เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าของ สิ่งเหล่านั้นที่มัน ปลอดสารเคมีจริงๆหรือเปล่า เราก็ต้องทำเองกินเอง ไก่ก็ต้องเลี้ยงเอง ถ้าถ้าเราชอบกินนะครับ หาซื้อถมเทไปมันก็มีมากมาย แต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้แหล่งที่มาได้ เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าเขาเลี้ยงยังไงนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกคนที่คิดจะหยุดฟอกไตนะครับ ก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ มา เอ่อเป็นส่วนหนึ่ง มาช่วยคิดนะครับ ซึ่งผมก็ได้คิดมาก่อนหน้านี้ คือต้นทุนผมมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แต่ก็ผมก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่เราก็ต้องหยุดฟอกเพราะมันก็ไม่ทำให้เราแข็งแรงขึ้น ถ้าเราฟอกไตนะครับ มีแต่จะ กินร่างกายเราไปเรื่อยๆ เราก็ต้องหยุดฟอก ถ้า เราไม่กินของเสียเข้าไปสู่ร่างกายเรา ร่างกายเราก็จะซ่อมแซมตัวเองได้ ในระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถที่จะหายขาดได้นะครับ คุณหมอมีหน้าที่ให้คำปรึกษาและ จัดยา ให้คุณ แต่ตัวเองต้อง คนไข้ต้องปฏิบัติตัว เชื่อฟัง อยู่ในกฎ ของ การกิน เรื่องหยุดฟอกมันไม่ใช่ปัญหา มันเป็นปัญหาอยู่ที่ว่าคุณจะปฏิบัติตัวอย่างไร หมอไม่สามารถที่จะทำให้คนไข้ได้ ทำให้คนไข้ได้ทุกเรื่อง แต่หมอก็ให้คำปรึกษา ให้คนไข้ปฏิบัติตัวเอง ให้ทำกินเอง ให้กินเลือกกินของที่ไม่ ปลอดสารเคมีนะครับ เรื่องสารเคมีเป็นเรื่องใหญ่มากทุกคน ประเทศไทยกำลัง หลอกประเทศไทยกันเองนะครับ หมอจะมาคาดคั้น กับคำตอบเอาคำตอบว่าต้องหายร้อยเปอร์เซ็นต์คุณหมอ เป็นแค่คำปรึกษาและมียา ให้ใช้ แต่เราก็ต้อง ไปดูแลตัวเอง